สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอบลุงนะคะ วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปชม ตรอกของคนนอนดึกที่มีชื่อว่า Miroku Yokocho แห่งเมือง Hachinohe ในจังหวัดอาโอโมริ จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
เราก็จะไปเดินตลาดนะคะ ที่มีชื่อว่าอันหยัง <laughs> เป็นโยโกโชนะคะ คล้ายๆกับยาไตเนาะ ซึ่งเขาบอกว่ามีร้านค้าทั้งหมด 26 ร้าน แล้วก็เป็นสีสันของเมืองนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ
มี skill รู้ว่าจะอะไรมุมไหน
อันนี้นะคะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่มันชิคแล้วมันสวยมาก เพราะว่าโครงสร้างมันทำด้วยไม้ ดีไซน์เก๋มากนะคะ แล้วก็มีชายหนุ่มนั่งกันอยู่2คน คิดว่าคงมาติวกันบ้านกันนะคะ เห็นแล้วอดใจถ่ายรูปไม่ได้เลย พื้นที่แห่งนี้นะคะ แต่เดิมเนี่ยเป็นร้านขายหนังสือนะคะ แต่ว่าปัจจุบันไม่มีแล้ว เขาก็เลยเชิญชวนให้ร้านขายหนังสือมาช่วยกัน เหมือนเปิดทำเป็นห้องสมุดเนาะ แล้วก็มาทำกิจกรรมกันที่นี่นะคะ เป็นลานอีเวนต์ แต่ว่าดีไซน์ตกแต่งเก๋มากเลย เพราะว่าทำด้วยไม้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปตลาดต่อนะคะ อันนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ เราก็เจอระหว่างข้างทางนะคะ น่ารักดี ปนน่ากลัว ถึงแล้วค่ะ Miroku Yokocho นะคะ เป็นตลาด ที่แรงร่วมร้านอิซากายะนะคะ ที่อยู่ทางด้านในเขาเขียนเลยนะว่าขอความร่วมมือใส่มา ที่นี่นะคะก็มีขายอาหารท้องถิ่นต่างๆนะคะ แล้วก็มีราเมงขึ้นชื่อก็คือเป็นราเมงที่ทำจากปลานะคะ ที่เมือง Hachinohe มีตรอกแบบนี้นะคะ ค่อนข้างเยอะ ตรอกนี้นะคะ มีชื่อว่า Miroku Yokocho นะคะ เป็นตรอกที่อยู่ใจกลางเมืองฮิโนเดะนะคะ ก็เป็นร้านอิซากายะนะ ก็มีหลากหลายร้านเลย ได้ข่าวว่ามีทั้งหมด 26 ร้านนะคะ แล้วก็มีราเมงชื่อดังที่ทำจากซุปปลา พอเดินมาเราก็เจอตู้ไปรษณีย์นะ ใครเป็นแฟนถ่ายตู้ไปรษณีย์ก็จะเจอที่เห็น มิโรกุ โรมันโพส อาจจะมืดๆไปสักนิดนะคะ อ๋อ เขาก็มีความแบบ เขาเรียกอะไรอะ มีความญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่หน่อย
จดหมายหาคนรัก ส่งตอนเมาด้วยนะเป็นจดหมายตอนเมา
นี่ เขาก็ทำแบบ เขาเรียกอะไรอะก๊อกน้ำอะเอาไม้มาตีให้มันแบบดูเก่าดูเก่านิดนึงเนาะ เมืองนี้ชื่อว่า Hachinohe
จิโนเฮะ
Hachinohe นะคะ ต้องขออภัยเป็นคนที่จำชื่อจำแซ่อะไรไม่ค่อยได้ <laughs> ถามไป3นาทีก็จะลืมไปหมดแล้วนะคะ เห็นโคมเขียวแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามีความหมายอะไรไหมนะ เดี๋ยวต้องถาม อ๋อ ไม่มีความหมายนะคะ อันนี้เป็นโคมเขียว เคยไปที่โอคายาม่าเนาะ พอเห็นโคมเขียวเนี่ย ก็คือเขาจะจำหน่าย เขาเรียกอะไรอะ สินค้าที่เป็นท้องถิ่นนะ มีเครื่องปั๊มน้ำสมัยโบราณด้วยนะคะ อยู่ข้างหน้าเขายังคงอนุรักษ์ไว้กลางเมืองนะ น่าจะเป็นไฮไลท์ของตรอกนี้นะคะ นี่บรรยากาศ ด้วยความที่เป็นวันจันทร์นะ เราก็จะไม่ค่อยเห็นคนคึกคักมากเท่าไหร่ แล้วก็ด้วย social distance นะคะ ก็จะนั่งห่างๆ ประตูร้านก็เปิดนะคะ เป็นแนวอิซากายะของญี่ปุ่นนะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นราเมนที่ใส่หอยนะคะ ชิจิมินะคะ อาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะคะ นี่ก็เป็นร้านราเมนที่ขึ้นชื่อนะคะ อันนี้เรานักดื่ม กินเสร็จแล้วก็กลับบ้านค่ะ อ้าวยังไม่จบมีต่อ <laughs> มีต่อ มีต่อนะคะ มิโรกุโยโกโชนะคะ อันนี้ มีซอยเล็กซอยน้อยเยื้องออกไปอีก นี่นะคะเขาก็มีจุดล้างมือตรงนี้ด้วยนะ มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เป็นอิซากายะ โคมไฟ ร้านโคมแดง อันนี้ดูเมนูก็เป็นเมนูร้านอิซากายะเนาะ
อืมคือกว่าจะอิ่มก็คือจะหมดตัว
อาจจะเป็นไปได้ อ๋อ อันนี้ก็เป็นจุดเขาเรียกอะไรน้ำพุนะคะ ไว้มานั่งชมวิวได้ยินเสียงน้ำไหล เหมือนได้ฟีลลิ่งความเป็นธรรมชาตินะคะ จบแล้วนะคะ พาเพื่อนๆมาเดินที่ตรอกโยโกโชนะคะ มีไอน้ำนิดนึงนะ ก็เป็นตรอกที่อยู่ใจกลางเมืองแล้วก็ได้รับความนิยมนะคะ ของเมือง Hachinohe นะ ถ้าสาวแซ่บพูดชื่อผิดต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวจะแก้ไขเป็นซับไตเติลให้ อันนี้น่ารักจังเลย ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้นะคะก็คือซึกิทามะนะ ส่วนใหญ่เขาจะชอบห้อยเอาไว้ตามหน้าร้านที่ขายสาเกนะ วันนี้เรามาเดินวันจันทร์เนาะ ร้านรวงก็ปิดไปเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นวันศุกร์ก็เชื่อว่าน่าจะเปิดเยอะเหมือนกัน โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับตรอกกลางคืนนะคะ ของเมือง Hachinohe นะคะ Hachinohe นะ ขอโทษที <laughs> เป็นคนที่จำชื่ออะไรไม่ได้เลย ต้องให้อภัยสาวแซ่บด้วยนะ นี่ระหว่างทางเขาก็จะมีแบบรูปปั้นน้องนะ น่าจะเป็นน้องหมีน้องหมาหรืออะไรสักอย่างเนาะ จะพยายามพูดเสียงดังๆนะคะ เพราะว่ามันผ่านมาสเนาะ ก็อาจจะแบบได้ยินไม่ชัดนะอันนี้ตึก community ที่เราพูดเมื่อกี้นะคะ จริงๆแล้วคือเขาไม่ได้เป็นห้องสมุดนะ สมัยก่อนก็คือเป็นร้านหนังสือมาก่อน แล้วก็ร้านหนังสือปิดไปนะคะ เขาก็เลยเอามาทำเป็นลานกิจกรรมเป็นแบบเหมือน community ของเมืองอะนะคะ ก็ใครๆก็เข้ามาได้ สวยสดงดงามด้วยดีไซน์ที่ตกแต่งเป็นไม้นะคะ แล้วก็ดูทันสมัยมากๆ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ